วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับอีกหนึ่งสมุนไพรที่อยู่คู่กับความเชื่อของคนไทยมายาวนาน นั่นก็คือใบหนาด นะครับ หลายคนอาจจะรู้จัก หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ หลายคนอาจจะรู้จักสรรพคุณ ในทางยาบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับสรรพคุณของใบหนาดในทางเรื่องของไสยศาสตร์ไสยเวทหรือเรื่องของเวทมนต์คาถาว่าใบหนาดเนี่ย ที่โบราณโบราณพูดถึง หรือว่าคนที่เล่นของเล่นไสยศาสตร์เขาพูดถึงใบหนาด เขาพูดถึงใบหนาดว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เชื่อว่าหลายคนคงจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรไล่ผี นั่นก็คือใบหนาดนะครับ ใบหนาดนี่เป็นพืชชนิดหนึ่งที่คน โบราณโบราณไม่ว่าจะเป็นคนภาคกลางหรือคนอีสานนะครับ ถ้าเป็นคนภาคกลางเนี่ยเขาจะเรียกใบหนาด นะมีความเชื่อเอาไว้ว่า ใบหนาดเนี่ยปลูกเอาไว้หน้าบ้านหลังบ้านหรือว่าข้างบ้านก็ดีนะครับ เพื่อป้องกันพูดผีปีศาจสิ่งอัปมงคลชั่วร้ายต่างๆนะครับ ที่จะมาหลอกหลอน แล้วก็ ที่จะป้องกัน สิ่งที่ไม่ดีต่างๆเข้ามาในบ้านด้วยนะครับ แต่ว่าคนไทยนะจะรู้จัก ใบหนาดดีมากขึ้นไปอีกเมื่อคนไทยเคยดูหนังเรื่องของแม่นาคพระโขนงที่ทำให้คนไทยจำนวนมากรู้จักสรรพคุณของใบหนาดมากขึ้น เพราะว่าในเรื่องเนี่ยเอาใบหนาดมาไล่ผีแม่นาคได้ด้วยนะครับ แต่ว่าคนภาคอีสานเนี่ยนะครับจะเรียกใบหนาดว่า จะเรียกใบหนาดว่าไม้ผีหน่ายนะคนอีสานเนี่ยจะนิยมปลูกไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านเนี่ยปลูกได้หมดเลย เอามาทำเป็นน้ำมนต์เอามาต้มอาบเอามาอบสมุนไพรนะครับ ทีนี้ใบหนาดเนี่ยเป็นความเชื่อมาแต่โบราณโบราณว่าคนเล่นของคนเล่นไสยศาสตร์เวทมนต์ดลคาถาโดยเฉพาะครูบาอาจารย์ก็มักจะใช้ใบหนาดนี่แหละนะครับนะเอามาเป็นหนึ่งในส่วนผสมของการทำน้ำมนต์อาบแล้วก็ อาบให้กับลูกศิษย์ลูกหาเพื่อที่จะไล่พูดผีปีศาจโดยเฉพาะคนที่โดนปอบเข้าโดนผีสิง โดนคุณไสยมนต์ดำนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ